บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ลูกติดหน้าจอให้แม่พ่อทำแบบนี้ผมว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนประสบปัญหานี้นะปัญหาที่ลูกติดหน้าจอซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีมาจากเราเองเนี่ยไม่มีเวลาให้กับลูกบางทีมาจากเราเองต้องการที่จะให้เขาเนี่ยไม่ซนไม่ยุ่งไม่อาจจะไม่วุ่นวายกับสิ่งที่เรากำลังจะทำซึ่งก็คือการหน้าจอเหมือนกันพ่อแม่หลายคนก็เลยเลือกที่จะให้ สมาร์ทโฟนกับลูก หรือเลือกที่จะให้ลูกเนี่ยดูหน้าจอโดยที่ไม่มีขอบเขตจริงๆแล้วเนี่ยหมอจิตวิทยาเนี่ยบอกว่า2ขวบตั้งแต่แรกเกิดถึง2ขวบนะห้ามไม่ให้เด็กเนี่ยใช้หน้าจอเป็นอันขาดโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือแล้วก็จริงๆผมเห็นว่ามากกว่านั้นอายุมันไม่จำเป็นที่ต้องรีบหลายคนอาจจะบอกว่ากลัวลูกจะไม่ทันหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับเขาต่างหากก็เลยให้พ่อแม่บุญธรรมกับลูกไปช่วยเลี้ยงแทนตัวเองนั่นก็คือสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือในยุคปัจจุบันนี้ผมมีเคล็ดลับที่จะช่วยทำให้ลูกเลิกติดหน้าจอนะข้อเดียวพี่น้องเอาไปทำนะอินชาอัลลอฮ์จะช่วยได้อย่างมากก็คือ อ่านนิทานให้ลูกฟังอ่านหนังสือให้ลูกฟังเดี๋ยวนี้หนังสือเด็กๆเนี่ยเยอะมากๆในตลาดอ่านให้ฟังก่อนนอน อ่านให้ฟังในช่วงเวลาไหนก็ได้ที่เขาแต่เงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือ พ่อแม่ต้องมีเวลาในช่วงแรกก่อน มีเวลาให้กับเขาที่จะได้อ่านนิทานหนังสือนิทานหรืออะไรต่างๆให้กับ ลูกได้รับฟังและเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่เขาสามารถที่จะเริ่มอ่านหนังสือเองได้แล้วมันก็จะโฟลว์ประโยชน์ของการอ่านนิทานให้ลูกฟังเนี่ยนะผมสรุปมาให้3ข้อข้อแรกก็คือ1เนี่ยทำให้ลูกห่างหน้าจอได้ข้อที่2ก็คือทำให้เขามีคลังคำศัพท์ ในการเวลาเขาถึงอายุวัยที่จะเริ่มพูด OLL เริ่มพูดได้แล้วเนี่ยเขามีคลังคำศัพท์มากพอที่จะสื่อสารกับพ่อแม่ได้เขาจะไม่ใช้วิธีร้องอย่างเด็กเสียงลูกอันนี้คนเล็กนะอันนี้เขาร้องเขาไปไม่เป็นไรเด็กใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าลูกโตแล้วเนี่ยเขาต้องมีคลังคำศัพท์เพียงพอที่จะสามารถสื่อสารกับพ่อแม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรก็ร้องอย่างเดียวดังนั้นข้อที่2เนี่ยประโยชน์การอ่านหนังสือให้ลูกฟังคือทำให้ลูกมีคลังคำศัพท์สามารถที่จะสื่อสาร สิ่งที่ต้องการกับพ่อแม่และคนรอบตัวได้และข้อที่3ก็คือเวลาเขาเข้าโรงเรียนแล้วนี่ผมประสบโดยตรงนะลูกผมเนี่ยก่อนเข้าโรงเรียนอ่านหนังสือไม่ได้แต่พอเข้าโรงเรียนไม่ได้อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลเลาะห์เขาอ่านได้เร็วสะกดคำเนี่ยไม่ได้ก่อนเข้าโรงเรียนเข้าเรียนป.1 แต่ว่าพอสักระยะหนึ่ง เนื่องจากเขาอะไรรักหนังสือชอบที่จะอ่านอยู่แล้วนะฮะมันก็เลยเป็นผลทำให้เขาสามารถเรียนรู้ได้แบบว่า รวดเร็วมากๆเนี่ยอย่างขณะเนี้ยลูกสาวผมที่คนโตนะก็กำลังนั่งอ่านนอนอ่านหนังสืออยู่ในวันนี้ เธอป่วยไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่า พี่น้องจะผมกำลังจะบอกว่าการติดหนังสือลูกชายผมคนที่สองเนี่ยนะไม่ได้จะอวดหรือโชว์แต่กำลังจะบอกว่ามันมีผลลัพธ์ดีจริงๆเขาอ่านหนังสือไม่ออกแต่ถือหนังสือนี่ติดตัวจบเป็นหลายๆเล่มมาแล้วถามว่าทำไมอ่ะก็เพราะว่าอัลฮัมดุลิลละเขาได้มีส่วนที่จะผูกพันกับหนังสือผมก็เลยอยากจะฝากกับพี่น้องเนี่ยว่ามันช่วยได้มากจริงๆนะฮะมันอาจจะไม่ 100% แต่มันช่วยได้เยอะจริงๆให้ไม่ให้ลูกติดหน้าจอก็คือ แต่ละสัปดาห์ผมแนะนำเข้าร้านหนังสือนะสัปดาห์เนี่ยซื้อสักหนึ่งเล่มให้เขาถ้าเรามีลูกหนึ่งคนถ้าลูก3คนก็ซื้อ3เล่มนะฮะช่วงแรกๆเราอาจจะมีหนังสือไม่เยอะแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วหนังสือมันวนลูปได้นะหนังสือจำนวนมากก็จะทำให้เขาเนี่ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอ่านหนังสือให้ลูกฟังก่อนนอนเนี่ยมันช่วยทำให้เขาเนี่ยได้ประโยชน์ต่างๆมากมายใครสนใจเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติมผมทำคอร์ส2คอร์สแบบเร็วๆเลยนะคอร์สแรกคือเลี้ยงลูกให้คิดเป็น คอร์สนี้เป็นคอร์สที่จะฝึกให้ลูกของเราเติบโตขึ้นมามีทักษะมีศักยภาพในการคิด เป็นแบบตัวเองไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใครแต่ว่าเรามีภาพโครงสร้างรวมก็คือการเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์การเป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ให้แก่ผู้คนในภาพรวมแต่ว่าความเป็น unique อัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใครและคอร์สที่2ก็คือ เลี้ยงลูกด้วยกับอัลกุรอานคอร์สแรกเนี่ยมูลค่า 12,000 บาทคอร์สที่2มูลค่า 9,900 บาทถ้าพี่น้องสนใจทั้ง2คอร์สเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเลี้ยงลูกให้คิดเป็นพี่น้องดูนะนี่ตัวอย่างเนื้อหา ก็คือ20เคล็ดลับปรับ mindset ลูกให้คิดเป็น part ที่2อิบาดะห์ในชีวิตสร้างหลักคิดที่เข้มแข็ง part ที่3เนี่ยกิจกรรมประจำวันสร้างสรรค์ไอเดียให้ลูกได้ส่วนหนึ่งก็คือการอ่านผมใส่ไปในคอร์สนี้และอีกคอร์สหนึ่ง ก็คือเลี้ยงลูกด้วยกับอัลกุรอานคอร์ส2คอร์สนี้แตกต่างกันเนื้อหา นะฮะ21เคล็ดวิชาจากอัลกุรอานที่จะช่วยให้ลูกของคุณประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์และมีโบนัสพิเศษ1เทคนิคเลี้ยงลูกให้ผูกพันกับอัลกุรอานแล้วก็2ทำทันทีรวมสิ่งที่ลงมือปฏิบัติได้ทันทีเพื่อให้ชีวิต ลูกเติบโตมาด้วยกับอัลกุรอานนะครับทั้ง2คอร์สนี้เนี่ยราคารวมแล้วเนี่ยมันก็ประมาณ 20,000 บาทนะครับพี่น้องชมคลิปนี้จริงๆเนี่ยลด 20% 20% เนี่ยมันก็ตกประมาณสัก 17,000 บาทนะฮะแต่พิเศษพี่น้องที่ชมคลิปนี้นะผมให้พิเศษลดเพิ่มอีก 5,000 เหลือ 12,000 ให้แค่3คน 12,900 บาท3คนแรกนะ2คอร์สได้2คอร์สนะ 12,900 บาทแล้วผมจะแถมคอร์สเป็นคอร์สเล็กๆนะ RB 1444นะฮะฟรีมูลค่า 2,900 บาทเนี่ยฟรี1คอร์สพร้อมกับหนังสือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งคือแถมเยอะเลยนะ12900พี่น้องสมัคร2คอร์สนี้ราคาพิเศษให้3คน3คนได้ราคานี้พร้อมกับแถมคอร์ส RB 1400แล้วก็หนังสือเล่มนี้สำเร็จทุกด้านด้วยอัลกุรอานเล่มเดียวใครสนใจพี่น้อง CF มาให้3คนแรกที่พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่า inbox ไปเท่านั้นครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์